มื้อนี้ทำการแสดงเต็มวงเต็มโชว์นะครับ ที่สนามวัดสามะค่าครับบ้านโคกกลางพี่น้องตำบลห้วยหินอำเภอหนองหงส์จังหวัดบุรีรัมย์ครับสัญญาณอินเทอร์เน็ตบ่ดีเด้อแม่ สัญญาณอินเทอร์เน็ตไม่เสถียรนะครับ หากติดขัดขาดกระแจ้งบ่นนน้ำพร้อมนะครับ สวัสดีแม่อำพรครับ สวัสดีปีใหม่ครับ มื้อคืนนี่ก็ไลฟ์สดบ่ได้เพราะว่าสัญญาณอินเทอร์เน็ตไม่มีนะครับฉะนั้นมื้อแลงก็มาเด้อแม่มาม่วนซื่นหัวแซวครับมาก่อนได้นั่งหน้ามาช้าบ่ได้เบิ่งครับมื้อนี้สนามกว้างขวางเพิ่นว่าน้ำไหลไฟสว่างหนทางสะดวกนะครับการเดินทางสะดวกสบาย เนื่องจากทั้งวัดเพิ่นจัดงานหลายหลายมื้อนะครับ มีหม่องจอดรถพร้อมนะครับรองรับพี่น้องที่สิมาฟังลำสวัสดีครับ โอปาดอ่อนซ่อนศาสตร์พี่น้อง ทะเลศาสตร์ อ่อนซ่อนอ่อนซ่อนอ่อนซ่อนผู้สีมาฟังลำมาฟังลำโต้ลมหนาวครับ กับคณะเจ้าภาพเป็นงานครบรอบ วันมรณภาพของพระครูอีหยังนี่แหละพี่น้องนะครับของบ้านเพิ่นนะครับ เป็นงานฉลองหรือเฮ็ดว่าไงคืองานบุญแจกข้าวนะครับ เป็นงานครบรอบวันมรณภาพ มื้อนี้สนามกว้างขวางครับแม่นะครับ สนามกว้างแต่มาก่อนเนี่ยได้นั่งอยู่ทั้งหน้าแต่ทางมาซาเนี่ยเจ้าสิบ่ได้เบิ่งแท้นะครับฉะนั้นเตรียมความพร้อมมื้อแลงผู้สิมาฟังลำครับมื้ออื่น7โมงเช้า9นาฬิกาลูกหลานอยู่พุ่นเด้ออำเภอกุดข้าวปุ้นจังหวัดอุบลราชธานีนะครับมื้ออื่นก็เก็บบัตรคือกันนะครับฉะนั้นใกล้ไกลมองใดพี่น้องก็กดติดตามไว้ที่เพจคณะหมอลำใจเกินร้อยนะครับสามารถดูคิวงานการแสดงและผลงานศาสตร์คือหลายแท้เพิ่นว่าอีหลีตั้งแต่มาฮอดแล้วแม่ สนามเบินกว้างนะครับ มีมวยนะครับมวยอยู่หลังศาลาสีแดงนี่เด้อสำหรับอีพ่ออีแม่ผู้ใดมักมวย ซื้อบัตร100 บาทได้เบิ่งทั้งมวยได้เบิ่งทั้งหมอลำใจเกินร้อยแม่น้ำแข็งมันสิมาส่งอีกบ่
เดี๋ยวเพิ่นต้องมาส่งร้านเรา
เพิ่นบ่ทันได้มาส่งน้ำแข็ง
เพิ่นเอาต้มมาไว้
โอ้ข้อยอยากได้ไปติดต่อผู้ใดผู้ใหญ่บ้านบ่แม่เพลงลิขสิทธิ์มาแล้วบ่นนลงไลฟ์ไว้ส่ำนี้